สวัสดีครับท่านผู้ชมสถานีโทรทัศน์ช่องสุวรรณภูมิและท่านผู้ฟังวิทยุ คลื่น 92.25 ครับ ขณะนี้ท่านอยู่กับรายการสมัชชาประเทศไทยนะครับผมอาจารย์ทวีศักดิ์สูทกวาทินและ ท่านอาจารย์จุฑามาศแก้วพิจิตรนะครับผู้ดำเนินรายการอาจารย์จุฑามาศครับวันนี้เราคุยกันในประเด็นหัวข้อเรื่องอะไรครับ
วันนี้ประเด็นฮอตมากเลยค่ะ เป็นเรื่องของกลโกงภาครัฐกับการตรวจสอบภาคประชาชนค่ะอาจารย์ มีเคสมากมายค่ะเดี๋ยววันนี้เรามี
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่สำคัญในสังคมไทยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ใช่ค่ะ
นะครับถือเป็นผู้รู้
เป็นเกียรติมากเลย
แล้วก็เป็นผู้มีประสบการณ์นะครับท่านเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองคนหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับ
ค่ะ
ท่านเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แห่งชาตินะครับครับ แล้วก็ได้ทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการคมนาคมของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ภูมิหลังในเรื่องของทหารเนี่ยท่านเป็น รองปลัดกระทรวงกลาโหมในอดีตนะครับอันนี้ก็ผ่านตำแหน่งสำคัญสำคัญมาตลอดเลย
ครับ แล้วก็ ครับแล้วก็เป็นรองปลัดคนแรกครับที่ไม่เกษียณในตำแหน่งต้องออกจากราชการมาก่อน
นะครับ ครับ อ๋อครับ
เพราะก็ไปขวางทุจริตเขา
อันนั้นก็เป็นการทำหน้าที่ครับ
รถถังยูเครนครับ
วันนี้ต้องคุยกันเลยค่ะใช่
ครับสังคมก็เฝ้าติดตามอยู่ครับ
ค่ะวันนี้
ครับ
และที่สำคัญคือในช่วงที่เราอยู่ใน ช่วงรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์นะครับท่านก็เข้าไปเ
ค่ะ
สนช
ป็นสนช.
ครับ
นะครับแล้วก็ไปตรวจสอบเรื่องของการก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ สุวรรณภูมิครับ
ก็มีเรื่องหลายเรื่องที่ช่วงนั้นเป็นประเด็น
ครับ ครับครับ
แต่ช่วงนี้มันดูมันเงียบหายไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับคือเรื่องสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ ตอนที่ไปรับหน้าที่ที่สนชเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ถามเหลือเกินว่าเอ๊ะเขาพูดว่าโกงโกงโกงอย่างไร
ครับ ครับ
ก็เลยตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ครับ
ตรวจสอบครับก็ในสภาก็เลือกผมเป็นประธาน
ครับ
พร้อมด้วยในคณะอีกประมาณสัก50ท่าน
ครับ
นะครับมีทั้งคนในคนนอกก็มาตรวจกันก็เจอมหาศาลเลยครับเจอแบบที่เรียกว่าทุจริตกันเอาว่าหน้าด้านๆ
ครับ
ผมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นภาพเลยคืออย่างรถเข็นกระเป๋าเนี่ย ทางประเทศเยอรมันเขาบริจาคให้ฟรี
ครับ
ฟรีนะครับ
ครับ
เป็นแต่เพียงขอติดป้ายโฆษณาข้างหลัง
ครับ
เราไม่เอาเราบอกเราติดป้ายโฆษณาได้มากกว่า ทำเองดีกว่า
อืม
ก็ตกลงทำเอง
ครับ
หมดไปหลายร้อยล้าน
ครับ
คันหนึ่งตก 3-4 หมื่นบาทคันใหญ่
ครับ
คันเล็กก็ 2-3 หมื่นบาท
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่า ใช้การไม่ได้เสียหายประกวดราคาไม่โปร่งใสมีการแก้สเปคถึง7ครั้ง
ครับ อืม
ก็เห็นชัดโรงงานเป็นเพียงห้องแถวเอาโรงงานรถเข็นในห้างสรรพสินค้า
ครับ ครับ
ชัดเจนนะครับชัดเจน
ผมเดินทางบ่อยไอ้ล้อมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ
มีปัญหาตลอดนะคะอาจารย์
แล้วก็ไอ้ช่องที่จะ ด้านหลังอ่ะ เวลากระเป๋าเล็กๆมันจะหลุด
ครับ
มัน
เพราะเขาไม่ใช่มืออาชีพครับท่านรองครับไม่ใช่มืออาชีพเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเขาไปเอาที่ทำรถเข็นใน
ครับ อืม
ห้างสรรพสินค้า
ครับ
รับน้ำหนักไม่ได้กระเป๋าเนี่ยต้องอย่างน้อย20กิโลต่อใบนะครับก็
อืม
ทำเรื่องไป จะเกิดแบบนี้หมดนะครับแต่ว่า
ครับ
วันนี้พี่น้องประชาชนเห็นว่า รู้สึกว่าเรื่องหายไป
ครับ
เป็นเพราะ ขบวนการยุติธรรมไม่ได้หมายถึงศาลนะครับหมายถึงว่าเราส่งไปแล้วไปกรมสอบสวนคดีพิเศษ ไปปปช.
อืม
ขณะนี้เรื่องเนี่ยติดอยู่ที่ปปช.ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
สุวรรณภูมิเนี่ยไป16เรื่องมีมูลหมดนะครับ
ครับ
เพราะว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเอาเรื่องจาก สภาไปตรวจสอบใหม่
ครับ
นะครับตามแบบของตำรวจและส่งไปปปช.หมดขณะนี้ผมก็ไล่ให้การกับปปช.
อืม
ก็วิงวอนนะครับ ผ่านทางสถานีรายการนี้ไปว่าท่านปปช.ช่วยกรุณา เร่งเรื่อง ที่จะส่งไปศาล
ครับ
เพื่อพี่น้องประชาชนจะได้เอาคนผิดมาลงโทษและปัจจุบันถ้าจะสงสัยว่าเอ๊ะทำแทบตายทำไมเหมือนเดิมก็เมื่อผมทำเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นห้องน้ำเนี่ยต้องเพิ่ม ก็ต้องเพิ่มกี่ห้องมียังไงโถปัสสาวะเท่าไหร่ทำเรียบร้อยหมดบางทางหนีไฟต้องเอาออกเรียบร้อยหมด
ครับ ครับ
พอเราออกมาเขาไม่ทำเลยเอากลับเหมือนเดิมหมด
บางคนเขาตั้งข้อสังเกตบอกว่า เป็นเพราะว่าพลเรือเอกบรรณวิทย์เนี่ยอาจจะไม่ถูกกับใครในสุวรรณภูมิเลยไปเอาเรื่องเขาใหญ่เลยจ้องเรื่องนั้นเรื่องนี้ตกลงแต่ละเรื่องมันมีมูลนะครับ
คือ เป็นมูลความจริงนะครับผมยกตัวอย่างอย่างที่รถเข็นกระเป๋า
ครับ
อย่างพื้นที่อย่างเงี้ย
ครับ
ในสัญญาบอกใช้ 20,000 ตารางเมตร
ครับ ครับ
ท่านใช้ 27,000 เนี่ยมันชัดๆอยู่แล้วทางหนีไฟบัง
อ่า ครับ
ท่านสร้างร้านเอาห้องน้ำไปอยู่ในร้านท่าน
ครับ
นี่มันเด่นชัด
อืม
ใช่ไหมครับเวลาจะขึ้นเครื่องบินท่านเดินวนไม่รู้เท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าท่านเอานารายณ์กวนเกษียณสมุทรออก
อืม
ท่านเดินลงลิฟต์ลงบันไดเลื่อนถึงเครื่องบินเลยครับ
ถึงเลย
อ๋อ
เห็นไหมครับ พื้นท่านเห็นว่าแตก
ครับ ครับ
เพราะว่าไม่ตรงสเปค
ครับ
หลังคาผ้าใบที่ขาดไม่ตรงสเปค
ครับ ครับ
เห็นไหมครับทุกอย่างไม่ตรงสเปคหมดรันเวย์ใช้ asphalt aging ก็สอบมาหมดแล้ว
อืม
aging หมด
อื
ครับก็กำลังดำเนินคดีอยู่
อ๋อ
ม
แล้วยังมี CTX อีกนะฮะ
CTX เนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะถึงขนาดนี้
หายไปเลย
ครับ
นะครับสนามบินที่ทันสมัยซึ่งบางจีนก็มีไม่กี่เครื่อง
ครับ
ซื้อเพราะต้องการจะซื้อเครื่อง
ครับ
และก็เอาไปไว้ชั้นใต้ดิน
ครับ
การทำงาน นอกจากไม่ค่อยได้ผลแล้ว
อืม
พอตอนเสียผมไปตรวจ
ครับ
แทบเป็นลมครับไม่มีแผนในการซ่อมไว้
อ๋อ
นี่แหละครับไม่มีแผนในการซ่อมว่าซ่อมยังไงแล้วหมดสัญญาแล้วใครจะเป็นคนซ่อม
อ๋อ
ครับ
ก็ทำไปหมดนะครับ ถ้าเรื่อง จากปปช.ไปศาลเมื่อไหร่ พี่น้องประชาชนจะได้เอาคนผิดมาลงโทษ
อืม อืม
เนื่องจากว่าขบวนการตรงนี้เนี่ยล่าช้าทำให้ผู้ที่ทำทุจริต
ครับ
ก็เหิมเกริมก็ไม่กลัววันนี้ถึงไม่กลัวเลยเป็นชุดเดียวกันออกมาอีกแล้ว
ครับ อืม ครับ
ทำอีกแล้ว
ครับ
ได้อำนาจของผู้ที่ได้อำนาจในการบริหารประเทศสนับสนุน
อืม ครับ
ไปกันใหญ่เลย
ครับ
นะครับตรงนี้ไปกันใหญ่เลย
แล้วสังคมไทยเนี่ยพอเรื่องมันยืดยาวไปเนี่ย
ค่ะคนก็ลืม
ก็จะเลือน
ครับ
ใช่ค่ะ
หายไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทางท่านรองนะครับแล้วก็ทางนิด้าด้วยที่ช่วยให้ผมได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้เห็นว่าดำเนินงานโดยตลอดครับชีวิตผมขณะนี้เนี่ยนะครับไปอยู่สองที่ฮะ
ครับ
ไปปปช.กับไปศาล นะครับไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยนะครับเรื่องที่ดำเนินการแล้วก็ที่หนักก็คือว่าขอความเห็นใจกับอาจารย์กับทั้งสองท่านเลยนะครับว่า
ครับ
ผมเนี่ยดำเนินการเรื่องนี้รับมอบจากสภา
ครับ
ก็ดำเนินการไป
อืม
เรื่องยังไม่ถึงศาลเลยเขาสวนละหมิ่นประมาท
อืม
ไปศาลแล้ว
ครับ
เห็นไหมครับแต่เป็นเรื่อง ที่ผมทำเพื่อรัฐทั้งนั้น
ครับ
และต้องไปศาลเป็นจำเลย
ก็ถือเป็นบุคคลที่เสียสละที่มาทำหน้าที่เกาะติดในเรื่องการตรวจสอบการทุจริต
ครับ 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 ครับ
ซึ่งมีน้อยคนนะครับในสังคมไทยเนี่ยเพราะบทบาทพวกนี้เล่นแล้ว
ก็ มี ครับ
มันมีผลกระทบต่อตัวเราเอง
ครับก็มีในสภาก็มีเยอะครับที่ในชุดของกรรมาธิการคมนาคมก็โดนกล่าวหาไปตลอดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับแต่ก็ยังภูมิใจที่จะ เล่นบทบาทนี้ต่อไปนะครับ
ก็เคยท้อใจครับผมเคยขึ้นศาลครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็อ่อนใจก็เจอผู้พิพากษาท่านหนึ่งเด็กอายุน้อยกว่าผมแยะครับแต่ว่าวุฒิภาวะท่านสูงกว่าผมนะครับ
ครับ
ผมก็บอกในศาลเลยบอกว่าผมเนี่ยไม่ทราบว่าดำเนินชีวิตผิดหรือเปล่าในการที่เป็นผู้ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันและวันนี้ชีวิตต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
ผมควรจะร่วมกับเขาและทุจริตคอร์รัปชันดีกว่า
ครับ อืม อืม
ครับผมพูดอย่างนี้เลยท่านก็บอกว่า คิดผิดแล้วครับ
ครับ
ทำอย่างนี้ถูกแล้วความลำบากที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องยอมรับไปแต่สิ่งที่ท่านได้
ครับ
ก็คือความภูมิใจใครไม่ภูมิใจท่านภูมิใจของท่านคนเดียว
ครับ
ว่านี่แหละเป็นฝีมือของท่าน
ครับ
ครับตายไปแล้วท่านไปบอกเทวดาได้
ครับ
แต่พวกที่โกงตายไปแล้วเนี่ย
ครับ
เอาไปบอกยมบาลไม่ได้โอ้โหพูดอย่างนี้เลยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็แปลว่าผมได้ขึ้นสวรรค์
ครับ
แต่พวกนั้นลงนรกเห็นไหมครับนะครับก็
ครับครับพวกเราชาวนิด้าก็ให้กำลังใจนะครับ
ขอบพระคุณครับ
ใช่ค่ะ
ช่วยกันทำให้บ้านเมืองดีขึ้นนะครับ
ขอบพระคุณครับ ครับขอบพระคุณครับ
ทีนี้ ท่านครับถ้ามองเปรียบเทียบจากอดีตปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ไอ้สภาพของการทุจริตคอร์รัปชันในมุมมองของท่านที่ท่านมีข้อมูลจากการเข้าไปตรวจสอบเกี่ยวข้องอยู่ในหลายโครงการนอกเหนือจากสุวรรณภูมิเนี่ยท่านมองว่ามันดีขึ้นหรือมันทรงๆหรือมันแย่ลง
ครับ อันนี้ต้องพูดความจริงนะครับเพราะว่า
ครับ
พี่น้องประชาชนได้มาคุยกับผมมากและคณะเราได้คุยมากมากขึ้นอย่างน่ากลัว
ครับ ครับ
สมัยก่อนทุจริตแบบยังมีกระมิดกระเมียน
ครับ
ตอนนี้โจ่งแจ้ง ภาษาชาวบ้าน เขาเรียกว่าปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์ผมก็สงสัยถามเอ๊ะปล้นและฆ่ายังไง
ครับ ครับ
เขายกตัวอย่างรถไฟเลยเขาบอกแต่ก่อนปล้นเนี่ยก็ยังเอาทรัพย์ไป
อืม
ของยังเหลือ
ครับ
ปล้นสุวรรณภูมิไป
ช่วงยังเหลือ
สนามบินยังเหลือ
อืม
วันนี้การรถไฟเอาที่ดินไปเลยเห็นไหมครับเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์
อืม ครับ
อืม
รถไฟเอาไปเลยบริษัทเดินรถ ทิ้งไว้แต่
อืม
รางรถไฟ
รางกับไฟเขียวไฟแดง ให้กับการรถไฟ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์ซึ่งผมเห็นด้วยเลยวันนี้เข้าข่ายเลยครับอาจารย์น่ากลัวมากนะครับวันนี้เนี่ยในเมื่อผู้ที่มีหน้าที่ไม่เกรงตัวต่อฟ้าดินเลยอย่าว่าบาปเลยนะครับทำเอาท่านดู
ครับ
รถเมล์กับรถไฟนี่เป็นตัวอย่างว่า
ครับ
เป็นการฉ้อฉลครั้งใหญ่ของประเทศไทย
ครับ
รถเมล์เนี่ยนะครับ ทางคณะกรรมาธิการทำไปแล้ว
ครับ
อาจารย์ทราบไหมเขาให้ฟรีเลย
ครับ
เหมือนรถเข็นกระเป๋าเขา